สวัสดีค่ะ Tellmemore วันนี้จะมาเล่าถึงตำนานเทพตามความเชื่อ หรือคติพราหมณ์ฮินดูให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะ ตำนานเทพแห่งศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู ศาสนาพราหมณ์มีการนับถือเทพหลายองค์ด้วยกัน แต่เทพเจ้าหลักๆที่พวกเรารู้จักกันดีก็คือ พระวิษณุ พระศิวะ และพระพรหม ซึ่งเทพเจ้าเหล่านี้มีฤทธานุภาพสามารถบันดาลทุกสุขให้กับมนุษย์บนพื้นโลกได้ สำหรับผู้ที่นับถือพระศิวะเป็นใหญ่ที่สุด จะเรียกลัทธิเหล่านี้ว่าลัทธิไสยวนิกาย ส่วนผู้ที่นับถือพระวิษณุเป็นใหญ่ที่สุด จะมีชื่อเรียกลัทธินี้ว่าลัทธิไวษณพนิกาย และผู้ที่เคารพนับถือเทพเจ้าพร้อมกันทั้งสามองค์ มีชื่อเรียกว่าตรีมูรติ สำหรับองค์แรกนะคะ พระศิวะหรือพระอิศวร ซึ่งเชื่อว่าเป็นเทพผู้ทำลายและสร้างโลก ในครั้งแรกสุดนั้น พระพรหมได้เป็นผู้สร้างโลกและสร้างจักรวาลขึ้นมาตามความเชื่อ แต่ก็ได้เกิดปัญหามากมายขึ้นบนโลกมนุษย์ พระศิวะจึงได้ทำลายโลก ซึ่งในเวลาต่อมานั้น พระศิวะได้มีการสร้างโลกขึ้นมาใหม่ โดยสร้างพระนารายณ์ขึ้นมาเป็นผู้ดูแลรักษาด้วย ลักษณะของพระศิวะจะมีหนึ่งเศียร สี่กร สามพระเนตร ซึ่งพระเนตรส่วนที่สามนั้นเชื่อกันว่าอยู่ตรงกึ่งกลางหน้าผาก จะทรงนุ่งหนังกวาง แล้วยังมีสร้อยสังวาลเป็นงู ส่วนพระหัตถ์ทรงตรีศูล ทรงโคนันทีเป็นพาหนะ โดยเชื่อว่าพระศิวะสามารถกำหนดโชคชะตาของมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลกได้ องค์ถัดไปนะคะที่จะพูดถึงก็คือพระวิษณุหรือพระนารายณ์ ซึ่งเชื่อว่าเป็นเทพผู้รักษาคุ้มครองโลก ชาวฮินดูที่นับถือไวษณพนิกาย เชื่อว่าพระวิษณุหรือพระนารายณ์นั้นจะต้องเป็นเทพสูงสุด หลักฐานตามคัมภีร์พราหมณ์ปุราณะได้กล่าวไว้ว่า พระศิวะได้สร้างโลกขึ้นมา แต่งานที่จะรักษาโลกให้อยู่เย็นเป็นสุขนั้นเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่า ทำให้พระศิวะสร้างพระวิษณุให้เป็นผู้ช่วยรักษาในช่วงเวลาที่สร้างโลกอยู่นั้น พระนารายณ์ก็จะอวตารลงมา เพื่อปราบยุคเข็ญในโลกซึ่งมีมากถึงสิบครั้งด้วยกัน โดยได้อวตารเป็นปลา เต่า หมูป่า นรสิงห์ พราหมณ์ถือขวานเพชร พราหมณ์เตี้ย พระราม พระกฤษณะ พระพุทธเจ้า และบุรุษที่ชื่อกัลลี พระวิษณุจะมีทั้งหมดสี่กร ทรงถือคทา สัง จักร และดอกบัว โดยมีพาหนะเป็นครุฑ สำหรับปางแรกคือปางมัตสยาวตาร อวตารเป็นปลาขนาดใหญ่โต เนื่องจากต้องการปราบไหสีอสูร เพราะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เหล่ามนุษย์ทั้งหลายหลงผิด จนกระทั่งทำให้เกิดน้ำท่วมโลก สอง ปางกูรมาวตาร อวตารเป็นเต่ายักษ์ในการกวนเกษียรสมุทร สาม ปางวราหาวตาร จะอวตารเป็นหมูป่า เพราะต้องการที่จะปราบอสูรหิรัญยักษา นอกจากนี้ยังต้องการที่จะกอบกู้โลก ไม่ให้หิรัญยักษากดให้จมน้ำ ส่วนปางที่สี่ ชื่อปางนรสิงหาวตาร จะอวตารลงมาเกิดเป็นสัตว์ที่มีลักษณะครึ่งคนครึ่งสิงห์ เพราะต้องการที่จะปราบเจ้ายักษ์ที่อาละวาดไปทั่วทั้งสามโลก ได้แก่ โลกสวรรค์ โลกบาดาล และโลกมนุษย์ ปางที่ห้า ปางวามนาวตาร อวตารเป็นพราหมณ์แคะหรือพราหมณ์วามนะ ซึ่งมีฤทธิ์เดชมาก ต้องการจะมาทรมานอสูรพลีที่ไม่มีใครสามารถปราบลงได้ พราหมณ์วามนะจึงทำการสะกดจิตอสูรพลี เพื่อต้องการให้ยอมเอ่ยสัญญา เมื่อพราหมณ์วามนะอยากจะขอพื้นที่เพียงสามก้าวเท่านั้น เพื่ออาศัยเจ้ายักษ์พลีก็ยินยอมให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่หารู้ไม่ว่าหลงกลพราหมณ์วามนะส่วนเจ้าพราหมณ์ได้ทำการเนรมิตให้ร่างกายมีขนาดใหญ่โต ก้าวเพียงสามก้าวก็ได้อาณาเขตไปถึงโลกสวรรค์ โลกบาดาล และโลกมนุษย์ จากนั้นก็ได้ให้ยักษ์พีไปอยู่ยังใต้บาดาลแทน ปางที่หกคือปางปรสุรามาวตาร อวตารเป็นพราหมณ์ โดยได้ถือขวานเพชร เพราะต้องการจะปราบกษัตริย์ผู้ปราศจากคุณธรรม นอกจากนี้แล้วยังได้ทำการชำระโลกถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เพียงต้องการทำลายล้างกษัตริย์ให้สิ้นไป ส่วนปางที่เจ็ด ชื่อปางรามาวตาร หรือรามจันทราวตาร ได้อวตารเป็นพระราม เพราะต้องการปราบยุคเข็นและปราบทศกัณฐ์ ปางที่แปด กฤษณาวตาร อวตารเป็นพระกฤษณะ ผู้ที่มีลักษณะผิวกายเป็นสีดำ เพราะต้องการปราบเหล่าคนชั่วที่อยู่ในโลก ปางที่เก้า เชื่อว่าอวตารมาเป็นพระพุทธเจ้า เนื่องจากต้องการชี้แนะแนวทางให้ผู้ที่หลงผิด ได้เห็นความถูกต้องที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง แต่ก็ยังขัดแย้งกับศาสนาพราหมณ์ เพราะการที่พราหมณ์ได้จัดพระสัมมณโคดมเป็นปรางที่เก้าของพระนารายณ์ สาเหตุเพราะได้รู้ว่ามีผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจำนวนมาก จนในที่สุดเกินกำลัง และไม่สามารถเปลี่ยนความคิดเหล่านั้นได้ สุดท้ายจึงได้ผนวกพระพุทธเจ้าให้เป็นอวตารของพระนารายณ์เสียเลย ซึ่งไม่สามารถยอมรับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็นสิ่งที่ถูกต้องต่อไปได้อีกแล้ว ไม่เช่นนั้นก็เท่ากับว่าต้องยอมรับคำสั่งสอนของเหล่าพราหมณ์ทั้งหลายนั้นผิดหมด จึงจำเป็นต้องหาคำกล่าวมาแก้ต่างว่าพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระพุทธเจ้า และปางสุดท้ายนะคะ ปางที่สิบของพระนารายณ์ ชื่อปางกัลกยาวตาร ซึ่งเชื่อว่าอวตารลงมาเป็นอัศวินม้าขาว หรือบุรุษชื่อกัลลี มีดาบวิเศษอันทรงฤทธิ์ พอต้องการปราบคนชั่ว ได้เริ่มมีการสถาปนาระบบธรรมะขึ้นมาใหม่ เพื่อที่ต้องการจะให้สังคมบ้านเมืองมีแต่ความสุขตลอดไปส่วนเรื่องของเทพองค์สุดท้ายนะคะ ที่จะพูดถึงก็คือพระพรหม ซึ่งเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าผู้สร้างจักรวาลและโลก พระพรหมเป็นเทพเจ้าองค์แรกในตรีมูรติ ซึ่งอธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ว่าตรีมูรติก็คือพระพรหมพระนารายณ์และพระอิศวร ในตำราได้กล่าวไว้ว่า พระพรหมนั้นมีกายสีแดง มีสี่พระพักตร์ พระกรสี่ข้าง ถือคทา ลูกประคำ หม้อน้ำ หรือคันศร ประทับอยู่บนอาสน์บัวบาน และมีหงส์เป็นพาหนะ ชาวฮินดูที่นับถือไวษพนิกาย จะมีความเชื่ออยู่ว่า พระพรหมได้เกิดออกมาจากพระนาภี หรือสะดือของพระนารายณ์ ในช่วงเวลาที่กำลังบรรทมอยู่เหนือลำตัวของพญานาค ในทะเลน้ำนม หรือเกษียรสมุทรนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของเทพแห่งศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู ซึ่งเป็นเทพหลักๆที่แบ่งเป็นสามลัทธิด้วยกันนะคะ ซึ่งในอนาคต Tellmemore ก็จะมาเล่าถึงพระนารายณ์ที่มีความน่าสนใจให้ทุกคนได้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ